สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องเพ็ชร ท่าแร่ ชาแนลทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เพชรก็ไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปอะไรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันเลย พอดีเพชรขับรถจากจังหวัดสกลนครมาที่กรุงเทพรับแม่มาดูแลที่บ้านที่จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นบ้านเก่าทรงไทยอายุเกือบร้อยปีแล้วนะครับ ติดริมคลองแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บรรยากาศดีมากเลย ก็อาจจะรกหน่อยนะครับ คิดถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็อยากจะลงคลิปให้ชมนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตวัดบ้านคุณบุ๋ม แต่จะอัปเดต อ่า เรื่องราวของเพชรให้ฟังก่อนละกัน อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม เรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือบ้านนี้ก็คือบ้านที่เพชรเกิดนะครับผมที่จังหวัดอยุธยานะครับ อำเภอบางบาลนะครับ เพชรเกิดที่นี่ก็โตมาตั้งแต่ยังเบบียังเล็กอยู่เลยครับผม ก็อยู่ที่นี่มานานนะคะ ได้กลิ่นน้ำนะครับ ได้กลิ่นดินนะฮะ มีลมพัดมาเย็นครับ บรรยากาศดีมากฮะ ก็อยู่ตั้งแต่เด็กแล้วแหละครับผม ตอนนี้ก็ตามกาลเวลานะครับ ไม้ก็พังแล้วครับ ปลวกกินก็มีครับ ทรุดโทรมนะครับ ตามอายุกาลเวลานะครับ แต่ชอบที่บรรยากาศตรงนี้นะฮะ ดีมากครับ นั่งรับลมเย็นเงียบสงบครับผม ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาเยี่ยมเพชรก็ได้นะครับ ก็บ้านนี้ก็เป็นบ้านไม้นะครับ อายุก็เกือบร้อยปีแล้วนะครับผม ติดริมคลองเนาะ น้ำก็ท่วมทุกปีแหละครับผม ก็ดันทำให้ไม้ผุพังบ้างครับ เราก็จะต้องซ่อมแซมบ่อยๆนะครับ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ ก็จะมีแต่แมวอยู่สี่ตัวนะครับผม ก็มีแต่ถ้วยจานอาหารแมวเต็มไปหมดเลยนะครับ มีแม่อยู่คนเดียวนะครับ ก็ต้องมาซ่อมแซมนะครับ เป็นบ้านเก่านะครับ เอ่อ ถ้าไม่มีใครอยู่ก็ต้องเก็บของขึ้นที่สูงครับ เพราะว่าเวลาน้ำท่วมนะครับ มันจะขึ้นมาข้างบน เข้ามาถึงข้างในเลยนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี เวลาหน้าน้ำมาจริงๆ บางทีปีไหนก็ไม่รู้นะ สองปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมหนักนะครับ สูงขึ้นมาครึ่งตัวเลยครับผม เข้าบ้านไม่ได้เลยครับ ยกของมาขึ้นข้างบนเห็นไหมฮะ ก็ผุพังไปตามกาลเวลานะครับผม เวลาน้ำมันดันนะครับ ไม้ที่เป็นไม้แข็งๆก็เอาไม่อยู่นะครับ พื้นก็แตกอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องซ่อมกันต่ออีกนะครับผมก็อยู่ไปครับ ตามกาลเวลาจริงๆครับ เพราะว่ามันอายุเกือบร้อยปีแล้วเนาะ ก็ต้องซ่อมแซมบ้างนะครับ ถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ก็จะรกประมาณนี้แหละครับ เพชรก็มาอยู่ดูแลแม่นะครับ ก็ต้องเอา เอ่อ ทำความสะอาดใหม่อะไรครับ ค่อยๆทำ เพราะว่าแม่ก็ยังไม่แข็งแรงนะครับ เพิ่งออกจากผ่าตัดมาใหม่ๆ ก็ต้องดูแลก่อนทำอะไรช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้นะครับผม ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ฟังได้ชมกันเลยเนาะ นี่ก็เตรียมตัวทำความสะอาดนะครับผม ก็มีไง มีแมวองครักษ์อยู่สามตัวนะครับผม นี่ชื่อเงินชื่อทองนะครับผม ก็อีกตัวหนึ่งก็จำชื่อไม่ได้แล้วครับผม เพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วครับ แต่แมวนี้เป็นรุ่นปู่รุ่นย่าเลยนะครับผม ชื่อเงินนะครับผม อ่า เราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วไม่เห็นไหมครับ ใบมงใบไม้ก็กวาดเรียบเช็ดโต๊ะหน้านั่ง พักผ่อนหย่อนใจมากเลยครับ นี่บรรยากาศเงียบสงบติดอย่างเดียวนะครับ ยุงเยอะนะฮะ เพราะว่าบ้านติดแม่น้ำมันจะมียุงเยอะพอสมควรนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้ก็ทำความสะอาดบ้านไปเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆเก็บค่อยๆทำนะครับ เพราะว่าเราก็อยู่คนเดียวเนาะ แล้วก็แม่ด้วย แม่ก็ได้พักผ่อนนะฮะ ได้ดูแลแม่นะครับผม บรรยากาศก็เป็นไม้ชอบ ความจริงเพชรก็ชอบแบบงานไม้นะฮะ มันก็ดูคิดถึงคนภาคอีสานด้วยครับผม เอ่อ ก็เป็นแบบนี้แหละครับผม ชอบมากเลยครับ บรรยากาศดีมากนะฮะ ถ้าเกิดใครได้มานะครับ นี่ตอนกลางคืนนะก็มีไฟสวยสีส้มสีอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบครับ บรรยากาศเงียบครับ ไฟแบบนี้ได้นั่งคิดได้นั่งทำอะไร แต่ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปให้เพื่อนๆ เอฟ ซี เลยนะครับผม เพราะว่านี้ทำความสะอาดบ้านอยู่ครับ แล้วก็ซ่อมแซมบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ทำกับข้าวเองด้วยนะครับผม นี่แกงฟักนะฮะ เพิ่งเคยทำครั้งแรกครับ ทำไม่เป็นก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าแม่เพิ่งผ่าตัดไตนะครับ ก็ต้องกิน อ่า อาหารที่เป็นรสจืดนะฮะ พวกต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยฮะ เมื่อเช้าก็หั่นฟัก เขาเรียกว่าฟักแฟงเนาะแถวนี้เนาะ ฟักแฟงนะครับ ก็เอาไปต้มทำเป็นแกงจืดครับ ใส่เกลือไม่ได้เลย ใส่น้ำปลาก็ไม่ได้นะครับผม ใส่ได้แต่หมูครับ เพราะว่าต้องกินอาหารรสจืดนะครับ คนป่วยมาก็ต้องกินอาหารประมาณนี้ เป็นข้าวต้ม แม่ก็ แม่ก็ช่วยสอนนะครับ สอนทำกับข้าว เพชรก็ต้องหัดทำกับข้าวครับ เพราะบางทีเราอาจจะได้ทำให้คนอื่นกินด้วยครับ นี่เป็นไง ใส่หมูสับแล้วน่าทานไหมครับผม ว่างๆมาเลยเพชรจะทำให้ทุกท่านได้ทานกันนะครับ แล้วก็เพชรก็ทำพวกกับข้าวที่เป็นรสจัดนะ ส่วนนี้อันนี้จะทำให้แม่กินนะครับ แม่ก็จะกินอาหารรสที่จืดเนาะ ส่วนตัวเพชรเองก็ต้องเป็นอาหารที่แบบง่ายๆเลยนะครับ ผัดกะเพรานะครับ อันนี้ก็ทำเองนะครับ ก็ไม่ได้ทำครั้งแรกหรอก ปกติก็ทำกินเองอยู่แล้วนะครับ ผัดกะเพรา ก็มีสูตรบ้างสูตรชาววังเลยนะครับผม ของต้นตำรับที่อยู่อยุธยาเลยนะครับ มันก็แม่ก็บอกว่าต้องใส่อะไรบ้างนะครับ ปกติเพชรก็ทำเองก็ใส่ไปแต่งูๆปลาๆตามคลิปวิดีโอที่เพชรดูนะฮะ แต่ก็พอทำเองได้ก็ได้สูตรชาววังมาจากแม่นะครับผม ก็อร่อยมากขึ้นนะฮะ นี่ก็เป็นกะเพราป่านะครับ ที่บ้านมีปลูกเอง พริกก็ปลูกเองนะฮะ ซื้อแต่หมูนะฮะ ตามสูตรเป็นกะเพราแห้งอร่อยน่ากินมากเลยนะครับ นี่ นี่คือ กะเพราจานแรกของเพชรที่ทำเป็นสูตรโบราณนะครับ นี่น่าทานไหมเพื่อนๆ เอฟ ซี ข้างหลังก็มีต้นไม้ด้วยนะครับ เป็นบอน บอนผสมนะฮะ เพชรก็ไม่ค่อยเลี้ยงต้นไม้ก็ไม่รู้นะฮะ เรียกผิดเรียกถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะ เผื่อดึกๆเพื่อนๆดูคลิปแล้วจะหิวตามนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่น่าทานไหมฮะ จานเดียวก็อยู่ฮะ ได้ไข่ดาว ตอนเที่ยงๆนะครับ วันนี้ก็ถ้าเกิดมาที่อยุธยาแล้วจะพลาดไม่ได้เลยก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผม นี่เป็นอาหารที่ยอดฮิตของที่นี่ครับ แล้วก็เป็นสูตรที่อร่อยที่สุดนะฮะ ที่ต้องมาที่จังหวัดอยุธยาเลย ถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ต้อง มีหลายร้านนะครับผมแต่เพชรชอบร้านนี้นะร้านนี้คืออยู่ที่วัดใหม่กบเจ้านะครับผมออกทีวีด้วยนะครับร้านนี้นะฮะถ้าใครเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมทาน อ่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยุธยากันนะครับแต่มาที่วัดใหม่กบเจ้านะฮะเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือป้าจานะครับผมตรงนี้จะอร่อยมากราคาไม่แพงนะครับถ้วยละประมาณ น่าจะยี่สิบห้าบาทได้นะครับวันนี้ อร่อยไม่อร่อยลองดูก่อนนะครับผมแทบไม่ต้องปรุงกันเลยนะครับร้านนี้เพชรขอแนะนำนะก๋วยเตี๋ยวเรือป้าจานะครับอยู่ที่วัดใหม่กบเจ้านะครับผมอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยานะครับก็อร่อยจริงๆฮะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าเพชรจะกินกี่ชามนะต้องสองชามเลยนะครับผม ถูกใจมากครับกินชามเดียวไม่พอต้องขอเบิ้ลนะครับผมก็มีถ้าเราสั่งแห้งนะครับเขาจะเอาน้ำซุปมาเผื่อด้วยเผื่อเราอยากกินน้ำนะครับใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อให้น้ำ ขลุกขลิกนะครับผมพอดีอร่อยครับผมไม่ต้องปรุงเลยหมดไปเท่านี้เลยครับเท่าที่เห็นสี่ชามเลยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี จะมาให้อ้วนและน้ำหนักเยอะได้ไงก็กินเยอะอย่างนี้นี่เองครับเพราะอร่อยจริงๆครับอยากแนะนำ ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าจาที่อยู่ วัดใหม่กบเจ้านะครับอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยาเสร็จแล้วมีแรงก็ไปทำงานบ้านต่อนะครับบ้านไม้ก็ผุพังไปตามกาลเวลาเนาะพื้นก็จะผุพังนะเหยียบ ทีก็เป็นรูเลยวันนี้เพชรได้เหยียบเห็นไหมฮะมุมซ้ายล่างนะฮะเพชรเป็นคนเหยียบเองทะลุเลยครับก็น้ำหนักเยอะนะครับไม่ได้โทษไม้เก่าหรอกโทษคนอ้วนนี่แหละครับก็คือเดินเผลอไปเหยียบไม้ที่มันบางๆฮะเราก็น้ำหนักเยอะด้วยก็ผุเลยฮะก็ได้ซ่อมเองนะครับผม เผลอๆไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่งเผื่อแม่เดินไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยเดี๋ยวแกเผลอตกไปเป็นอุบัติเหตุอีกแต่ว่าก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับตรงนี้อันนี้พี่เจ้าของที่เพชรทำเองนี่แหละครับคนอ้วนก็ทำไม้ครับซ่อมไว้ทางเดินไปห้องน้ำนะให้แม่เดินจะได้ เดินสะดวกครับผม เพราะว่าไม้มันเป็นไม้เก่าอะครับถ้าเราไม่ซ่อมไว้เดี๋ยวดึกๆตอนกลางคืนนะครับคนโรคไตต้องอ่าเข้าห้องน้ำบ่อยๆครับผมเพื่อให้ไตมันทำงานได้ปกติเนาะก็คิดถึงทางนู้นนะคิดถึงลูกคิดถึงภรรยาด้วยครับก็ต้องอดเอาครับขอดูแลแม่ไปก่อนครับอยู่กับลูกก็อยู่ไกลลูกก็คิดถึงลูกด้วยนะครับนี่เป็นยังไงลูกผม <laughs> น่ารักไหม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมและรับฟังคลิปเพชรท่าแร่จนจบนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ